الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا حزنه أمر صلى. صدق الله العظيم ورسوله الكريم. الحمد لله ขอชุกรต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ที่พระองค์ยังคงไว้ชีวิต พวกเราทุกคน จากวันศุกร์ที่ผ่านมา จนมาถึงวันศุกร์นี้ ขอบคุณที่ Allah Subhanahu wa Ta'ala ทรงเตาฟีกและฮิดายะห์ ให้เราได้เดินทางมาสู่คำเรียกร้องคำเชิญชวนณที่อัลลอฮ์ มาสู่ภารกิจที่สำคัญยิ่งในรอบสัปดาห์ นั่นก็คือการละหมาดวันศุกร์ วันนี้ผมและทีมงานเดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ต มาเยี่ยมพี่น้อง ที่บ้านสามช่องเหนือ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสมารวม ละหมาดกับพี่น้องณมัสยิดแห่งนี้ เป้าหมายที่มาไม่มีอะไรมากไปกว่า มิตรภาพ นะครับการรู้จักกันการพบกันเพื่ออัลลอฮ์ และได้รู้ว่าที่เขาเรียกว่าสามช่องเหนือนั้น อยู่ตรงไหน วันนี้ได้มีโอกาสมาพบกับพี่น้องแล้วมาพบกับตัวอิหมัมแล้วมาพบกับผู้ใหญ่แล้ว พี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ เนื้อหาสาระของคุตบะห์ในวันนี้ ผมขอสั่งเสียพี่น้องผู้ร่วมรับฟังคุตบะห์ให้มีความตักวามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คุตบะห์ ที่ตัวเตบก็ทำหน้าที่อ่านนั้น นะครับ จะย้ำเตือนกันให้มีความ ตักวาต่ออัลลอฮ์ เป็นการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ อย่างจริงจัง เป็นการยำเกรงต่ออัลลอฮ์แบบจริงๆและท่านอย่าพึงได้ อำลาจากโลกนี้ไป จนกว่าท่านจะได้เป็นมุสลิมที่มีความสมบูรณ์ พี่น้องครับ คุตบะห์ในวันนี้ นำเรื่องราวมาฝากพี่น้องบ้านสามช่องเหนือ เกี่ยวข้องกับ เชิญชวนพี่น้อง สู่การ ละหมาดที่มัสยิด เป็นญะมาอะห์ การละหมาดที่มัสยิดพี่น้องนอกเหนือจากที่จะได้ผลบุญคุณค่า ที่มันมากกว่าการละหมาดคนเดียวแล้ว การละหมาดมันมีมากกว่าที่เราคาดคิด ดังนั้นอายะอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำรัสที่ผมได้นำเสนอเมื่อตอนต้นของคุตบะห์ที่ผ่านมา วัสตะอีนูบิศศบริวัสศอลาห์ จงขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ อัลลอฮ์สั่งให้เรานั้น ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ ด้วยกับการที่เราอดทน ต่อการละหมาด พี่น้องครับ การที่เราทำความดีนั้นเราก็ต้องมีความอดทน อดทนที่จะทำความดีอดทน ที่จะยืนหยัดในการกระทำความดี พี่น้องนี่คือเรื่องดี ก็ต้องใช้ความอดทน เพราะการที่เราได้ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์นั้น เราทำจนถึงวันตาย ภารกิจของการละหมาด ไม่มีวันหยุด วันกับคืนห้าเวลา วันศุกร์เรามารวมตัวกันครั้งหนึ่ง ในช่วงเวลาของละหมาดซุฮรี ดังนั้นการทำความดีนั้นการต่ออาจการทำความดีก็ต้องใช้ความอดทนเหมือนกัน อดทน ที่จะทำสิ่งที่ไม่ดี อดทนที่จะ ทำความผิดก็ต้องอดทน จะต้องยับยั้ง ตัวของเราเอง ให้พ้นจากการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ เราก็ต้องใช้ความอดทน พี่น้องครับ นี่คือผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ อดทนในการทำความดี อดทนต่อการทำมะเซียต สิ่งที่ยั่วยวนอารมณ์เรา เราก็ต้องอดทน อย่าเข้าใกล้มัน อย่าไปทำมันต้องใช้ความอดทน อดทน ต่อภัยบาลาพี่น้องครับ อดทนต่อภัยบาลา เราก็ต้องอดทน ไม่มีมนุษย์คนไหน ที่จะมีความสุขตลอดชีวิต มันก็มีความสุขบ้างมีความทุกข์บ้าง เป็นเรื่องธรรมดา นี่คือรสชาติการใช้ชีวิตบนโลกดุนยา พี่น้องดังนั้น ถ้าหากว่าเราขาด ศรัทธา ขาดอีมาน บางที่เมื่อบททดสอบ มายังพวกเรานั้น เราไม่สามารถที่จะผ่านบททดสอบไปได้ เรารำพึงรำพันกับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับบททดสอบจากอัลลอฮ์ ไม่ว่าจะเป็นบททดสอบ ในเรื่องของธุรกิจ บททดสอบในเรื่องของชีวิต ที่ต้องจากเราไป ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เรา ไม่ว่าจะเป็นลูกเรา ไม่ว่าจะเป็นภรรยาเรา นี่คือบททดสอบที่เราจะต้องอดทน พี่น้องครับดังนั้นในอายะนี้ในโองการนี้พี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ให้เราอดทนต่อการละหมาด ใส่ต้องบอกให้อดทนนะพี่น้อง ทางทางที่การละหมาดใช้เวลาไม่ใช่นานนี้ พอหาว่านับสู้เราไม่ชอบ เพราะหัวใจเราไม่ได้ผูกพันอยู่กับสิ่งนี้ หัวใจเราผูกพันกับสิ่งที่เราปรารถนาเหมือนบางคนเล่โทรศัพท์ได้ทั้งวันเลย เล่ได้ นั่งยิ้มกับโทรศัพท์เขี่ยไปเขี่ยมาเขี่ยไปเขี่ยมา มันนั่งได้ทั้งวัน แต่ละหมาดหาเวลานี้ ทำไม่ได้ นั่นพี่น้อง อัลลอฮ์รู้ดีว่า บ่าวของอัลลอฮ์ที่พระองค์ได้สร้างมานั้น มันมีจุดเด่นมันมีจุดด้อยอะไรบ้าง ดังนั้นชายให้เราทำละหมาดห้าเวลาแล้ว ชายให้เรามีความอดทน พี่น้องครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าวะอินนะฮา และอันที่จริงการละหมาดนั้น ลากะบีรอตุน เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องใหญ่ มันเป็นเรื่องใหญ่พี่น้อง ที่ชายให้อดทนเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่ มันไม่ใช่เป็นเรื่องเล็ก บางหะดีษก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าจะแยกระหว่างมุสลิมกับผู้ปฏิเสธ ให้มองที่ละหมาด ถ้าพี่น้องฟังวันนี้ปั๊บโอ้เร่งเร่งจังเว้ยโดยมัมนบีบอกว่าจะแยกมุสลิมผู้ศรัทธา กับผู้ปฏิเสธศรัทธานั้นให้ดูที่ละหมาด เพราะถ้าเขาเป็นมุสลิมเขาต้องละหมาด แต่ถ้าหากว่าเขาเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธา ไม่มีฮุกุมบัญญัติ ให้ผู้ปฏิเสธศรัทธาละหมาด พี่น้องครับ นี่คือ การละหมาดที่มีความสำคัญยิ่ง มันเป็นเรื่องใหญ่พี่น้อง มันเป็นเรื่องใหญ่ที่บรรดาหัวหน้าครอบครัวนั้น จะต้อง เตือนผู้ที่เราปกครองดูแลด้วย ไม่ใช่ทำแต่ตัวเรารอแต่ตัวเรา อิสลามสอนพี่น้อง ให้เตือน ลูก เจ็ดปีชายให้ละหมาดเร็ว กี่ครอบครัวพี่น้องณปัจจุบันนี้ ที่ชายสูตรนี้นั้นมีกี่ครอบครัว สิบปี ให้เขียน ถ้าหากว่าละเลย คำสั่งของอัลลอฮ์ พอได้พี่น้อง ไม้ที่เขาดัดได้มันคือไม้อ่อน ดัดตั้งแต่เจ็ดปี ยังเป็นไม้อ่อน แต่ถ้าหลังจากนี้ สิบปีแล้วยังไม่เขียนยังไม่ตีถ้าหากละเลย ที่นี่จะเป็นไม้แก้ดัดยาก ไม่ใช่เรื่องง่ายพี่น้อง พี่น้องว่ายื่นตรงกลมกลมเงยเงย สู้ยุด เราเล่ด้วยสายตาของเราเป็นเรื่องง่ายแต่การที่เราจะรักษามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงย้ำเตือนนะครับ การละหมาดนั้นเป็นเรื่องใหญ่ อิลลาอะลัลคอชิอีน เว้นแต่ ผู้ที่มีความสำรวมมีความนอบน้อมถ่อมตน นั่นพี่น้อง นี่คือการละหมาดที่นำมาฝากพี่น้องวันนี้นะครับ นำมาฝากพี่น้องให้พี่น้องเห็นความสำคัญของการละหมาด ให้เรามีการย้ำเตือนกันทุกๆวันศุกร์พี่น้อง เป็นความโชคดีของพวกเรานะครับ ที่ศาสนาอิสลามเรามีการทำวันศุกร์ เพื่อเตือนสติผู้ที่เขาหลงลืมในรอบสัปดาห์ อย่าทันให้ทาล่ำลึก ให้เขากลับตัวกลับใจคืนสู่อัลลอฮ์ นี่คือความโชคดีของพวกเรา ที่เราได้คิดที่เราได้ใคร่ครวญ ในระยะเวลาสั้นๆในช่วงเวลาวันศุกร์ในช่วงเวลาก่อนวันศุกร์ เราจะได้สำนึกว่า วันนี้อายุเรามาเท่าไรแล้ว ดุนยาผ่านเราไปกี่ปีแล้ว ชีวิตของเรามีการพัฒนาขึ้นไหมหรือพัฒนาเฉพาะดุนยา ในด้านอาคิเราะห์ ขาดการพัฒนาต้องคิดใครควรเลยพี่น้อง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำรัสในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ฟะซักกิร ฟะอินนัซิกรอตันฟะอุลมุมินิน และจงตักเตือนกันเถิด อัลลอฮฺใช้ให้พวกเราตักเตือนกัน หน้าที่ของผู้นำจะต้องตักเตือน เราอย่าคิดว่าผู้นำทำพอได้ อย่าคิดว่าผู้นำทำเท้า นะครับ ส่วนเขาละบางที่ พอเขาเตือนส่วนเขา มันคือหน้าที่ของผู้นำที่จะต้องตักเตือน พี่น้องมันคือหน้าที่ของหัวหน้าครอบครัวจะต้องตักเตือน นะ ลูกให้เดือนเป็นหมื่นก็ต้องเตือน ถ้ามันไม่ไม่ยัง นะเมียปฏิบัติดีอย่างไรก็ต้องเตือน ถ้าคู่นอนของเราผู้ที่อยู่ในผ้าห่มเดียวกันกับเรายังทรยศอัลลอฮ์อยู่เลยก็ต้องเตือน พี่น้องครับ ดังนั้น อัลลอฮ์บอกว่าจงตักเตือนกันเถิดเพราะแท้จริงการตักเตือนนั้นจะยังประโยชน์ สำหรับบรรดาผู้ที่ศรัทธา นี่คืออายะห์อัลกุรอานสองอายะห์พี่น้องครับ ที่นำมาฝากพี่น้อง บ้านสามช่องเหนือ การละหมาดนั้นพี่น้องครับมันมีพลัง มันมีพลัง สำหรับผู้ที่เข้าถึงแก่นแท้ของการละหมาด มันมีพลัง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อท่าน มีความเสียใจ ท่านมีความเครียดนบีของเรา จะเข้าสู่การละหมาด แสดงว่าละหมาดนั้นมันมีพลังที่จะแก้ปัญหาเรื่องดุนยาให้เราก็ได้ เรื่องอาคิเราะห์ก็ได้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีบอกว่าอิซาฮัซซะนะฮูอัมรุนศ็อลลา เมื่อมีเรื่องอะไรที่ทำให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกิดความเสียใจ ท่านจะเข้าสู่การละหมาด พี่น้องครับนี่คือแบบฉบับที่สวยงาม ที่ท่านนบีของเราได้ปฏิบัติให้เป็นตัวอย่าง บางคน ไปเอาการปฏิบัติของคนต่างศาสนิก เมื่อมีความเครียด แก้ปัญหาด้วยความเมา ไม่ว่าจะเมาด้วยยาเสพติด ไม่ว่าจะเมาด้วยเครื่องดื่มที่มีความมึนเมานั่นคือการแก้ปัญหาที่ผิดพี่น้อง มันจะทำให้เกิดปัญหามากยิ่งขึ้น แต่ท่านนบีนั้นได้แก้ปัญหาว่าเมื่อมีเรื่องอะไรที่ทำให้ท่านนบีนั้นเสียใจไม่บายใจนั้นท่านจะเข้าสู่การละหมาด พี่น้องครับ ให้เรามั่นใจในการละหมาดของเรา ละหมาดที่มีคุณภาพของเรา มันจะรักษา ผู้ที่ละหมาดอย่างถูกต้อง มีชายคนหนึ่งพี่น้องครับ นี่ประวัติอยู่ในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อินนาฟูลานันยุศ็อลลีอัลไลละกุลละห์ มีชายคนหนึ่งละหมาด ทั้งกลางคืน ละหมาดทั้งคืนเลย นี่ผู้ชายคนหนึ่ง ฟาอิซาอัสบะฮาซะรกอ แต่พอรุ่งเช้านั้น เขาก็ไปลักขโมย กลางคืนไม่ยั่งกลางคืนมันนะ นะ เขานอนมันไม่ยัง แต่พอรุ่งเช้า มันไปลักของเขา อ่า กลางคืนไม่ยังกลางวันลักนบีบอกว่ากอละสตัมนะอูฮูศอลาตุฮูนบีบอกว่าการละหมาดของเขานั้น จะหักห้ามไม่ให้เขาเป็นคนขี้ลัก ในอีกไม่นานนี้ พี่น้องครับ ดังนั้น จากหะดีษตอนนี้พี่น้อง เราต้องเปิดใจให้กว้างนะพี่น้อง คนที่เขาผิดพลาดในชีวิต ผิดพลาดในชีวิต เข้ามาละหมาด อย่ามองด้วยสายตาที่ด้อยค่า ว่ามึงไม่มีทางดีได้ เพิ่งออกจากฮ่องกงมานี่ มึงกี่ดีได้เผื่อ ต่อเดียวมึงก็โซ่แล้ว เราอย่ามองเขาใน สายตาด้อยค่า สายตาแบบดูถูกดูแคลน เพราะนบีบอกเองว่า ถ้ามันยังละหมาดอยู่นั้นไม่นานมันหยุดได้จากการขี้ลัก ถ้าเราเชื่อนบีพี่น้อง เราต้องให้กำลังใจ บรรดาคนที่ก้าวพลาดในชีวิต อย่าไปซ้ำเติม ในเรือนจำจังหวัดภูเก็ต สามพัน กว่าคน มุสลิมเราเกือบ หนึ่งพัน คน ที่กินข้าวฟรีอยู่ในเรือนจำมัน ทั้งหญิงทั้งชายพี่น้อง ผมได้มีโอกาสไปอบรม ในเรือนจำจังหวัดภูเก็ต ได้ไปเห็นความเป็นอยู่ของพี่น้อง ได้มีโอกาสไปรวมละศีลอด ในเรือนจำจังหวัดภูเก็ต ดังนั้นบุคคลที่ก้าวพลาด ก็คือออกมาแล้วเผื่อนไม่เชื่อเครื่อง เผื่อนไม่ให้โอกาสเผื่อนไม่สนับสนุน ทำให้บุคคลเหล่านี้อาจจะกลับไปสู่วังวนแห่งความชั่ว เพราะเราไม่ให้โอกาสมันนะ เราต้องคิดว่าคนเรานั้นมีความผิดพลาดกันได้ พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่มาฝากพี่น้อง มีคำกล่าวของนักวิชาการเขาบอกกันนี้ เขาบอกว่าอัลอีมานุ มาวะกรฟิลกอลบี วะซัดดะกอฮุลอามัน การอีมานการศรัทธาคือสิ่งที่มีฝังอยู่ในหัวใจ อีมานศรัทธานั้น เป็นสิ่งที่ฝังอยู่ในหัวใจเรา เมื่อเราศรัทธาว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้า นบีมุฮัมมัดเป็นศาสนาทูตเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ นั่นคือการศรัทธาคืออีมานที่มันถูกฝังไว้ในหัวใจของเรา วะซัดดะกอฮุลอามัน และการกระทำนั้นจะเป็นสิ่งยืนยันการอีมานว่าจริงหรือไม่ หมายความว่าเบื่อคำพูดนี้ หมายความว่าถ้าจะอีมานต่ออัลลอฮ์ อย่าอีมานเฉพาะปาก อย่าอีมานอยู่ในใจ แต่อีมานของเรานั้นจะต้องแสดงออกกับการกระทำด้วยพี่น้อง อย่าดีแต่พูด ให้ทำด้วย นั่นพี่น้อง นี่คือนักวิชาการเขาบอกว่าการศรัทธาคือสิ่งที่ฝังอยู่ในหัวใจและการกระทำนั้นจะเป็นสิ่งยืนยัน การอีมานของเขาว่าจริงหรือไม่ บางคน ละหมาด วันที่สิบหกงวดหนึ่ง พอสิ้นเดือนงวดหนึ่ง นั่นพี่น้องยังไหมอะ ยัง อ่าเดี๋ยวฟ้าวอยู่ยัง ดังนั้นถ้าอีมานจริงอีมานของท่านจะออกมา อวัยวะของท่านทางการกระทำด้วย มันจะสอดคล้องกัน ดังนั้นพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย ผลดีของการละหมาดยะมาอะห์ ผมอยากจะฝากสุดท้ายของคุตบะห์ในวันนี้หยิบซ่องนาทีแล้ว นะครับผลดีของการละหมาดยะมาอะห์ผลบุญพี่น้องรู้อยู่แล้วหยิบห้าถึงหยิบเจ็ดชั้นเท้าแต่ผมจะพูดให้พี่น้องได้ฟังถึงของดี ถ้าหากว่าหมู่บ้านของเรานั้นจะมีความสามัคคีสมานสามัคคีกันได้นั้น จะต้องมีการละหมาดยะมาอะห์ พี่น้องครับ เพราะการละหมาดยะมาอะห์การละหมาดร่วมกันกันที่มัสยิดทำให้สัญลักษณ์แห่งอิสลาม เด่นชัด เรารวมกันเป็นอัตลักษณ์แห่งอิสลาม วันศุกร์กันเรารวมกันได้ ละหมาดยะมาอะห์อย่าให้เหลือแต่อิหมัมคนเดียว มารวมด้วยเพื่อจะให้อิสลามมีความเด่นชัด ละหมาดยะมาอะห์ทำให้เกิดความรักความสามัคคีขึ้น ระหว่างหมู่คณะ จริงไหมพี่น้อง เราได้มายื่นชิดกัน คนที่โกรธกันบางทีเคืองกันได้มายื่นเบียดกันมายื่นชิดกัน ได้มาเข้าเฝ้าอัลลอฮ์พร้อมกัน ไม่นานความเคืองความโกรธมันก็ผ่อนคลายมันก็เบาบางลง พี่น้อง นี่คือผลดีของการละหมาดญะมาอะห์ผลบุญนะพี่น้องรู้แล้วนบีได้บอกนบีได้สอนก่อนที่เราจะมี จะขึ้นยื่นละหมาดยื่นละหมาดก่อนที่จะละหมาดนบีบอกว่าอิสตาวู วะลาตัคตะลิฟูฟะตัคตะลิฟะกุลูบุกุม พวกท่านทั้งหลายจงจัดแถวให้ตรง จงจัดแถวให้ตรง อย่าได้ขัดแย้งกันซึ่งจะทำให้หัวใจของพวกเจ้านั้นไม่ตรงกัน เห็นไหมพี่น้อง การจัดแถวที่ไม่ตรงนั้นทำให้หัวใจของเรามีความขัดแย้งกันนบีเลยสั่งให้จัดแถวให้ตรง ยื่นเบียดกันยื่นชิดกัน รักกัน มีความอบอุ่น แสดงว่ามึงก็ไม่รังเกียจเราเราก็ไม่รังเกียจมึง ทีนี้ความรักมันจะมาแต่ถ้าหากว่าเรา ยื่นห่างกัน มันบ่งบอกถึงความห่างเหิน อ่าไม่มีทางดีกันได้แล้ว นี่คือความรักสามัคคีจะเกิดขึ้นถ้าหากว่าเรามีการรักษาละหมาดญะมาอะห์ พี่น้องครับ ทำให้มีความรู้สึกเท่าเทียมกัน การละหมาดญะมาอะห์นั้น ละหมาดที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงบัญญัติให้กับพวกเราพี่น้องครับมีความเท่าเทียมกัน บัญญัติให้พระมหากษัตริย์ละหมาดเหมือนเรา ยืนแถวเดียวกับเรา ไม่ว่าท่านจะเป็นลูกใคร ถ้าหากว่าท่านนับถืออัลลอฮ์เป็นพระเจ้าท่านนบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลถึงเวลาท่านต้องละหมาด ไม่มีการแบ่งแยกชั้นวรรณะ ยศถาบรรดาศักดิ์ตั้งไว้ มหาเศรษฐีตั้งไว้ เป็นเชื้อพระวงศ์ตั้งไว้ ในขณะนี้เรามีความเท่าเทียมกันที่จะเข้าสู่การละหมาด นั่นพี่น้อง เกิดความสนิทสนมเลย ถ้ามันอยู่ในเครื่องแบบเรากี่หาแรงกับมันเนอะ ไม่หาแรงแต่พอเครื่องแบบเอาไว้ข้างนอก พอเข้าสู่อัลลอฮ์เท่าเทียมกันหมดเราก็มีโอกาสได้แรงได้คุยกับมันได้เห็นไหมครับพี่น้อง นี่คือการละหมาดที่มีประโยชน์ การมารวมละหมาดญะมาอะห์นั้น เราได้ถามข่าวคราวกันด้วย ใส่บ้านนั้นไม่มาแล้ววันคายไม้ไม่บายไม้มีปัญหาอะไรบ้าง อิหมัมก็ได้ถาม ผู้ใหญ่ก็ได้รู้ เราก็ได้ยื่นมือช่วยเหลือ พอเราติดต่อ หัวใจของเราเชื่อมโยงอยู่กับมัสยิดอยู่ เราจะไม่เป็นผู้ที่ขาดการติดต่อ พี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับดังนั้นนี่คือ ผลของการละหมาด ที่จะทำให้เรานั้นมีรัศมี อัสศอลาตุนูรุน การละหมาดคือรัศมี ทำให้คนที่รักษาละหมาดนั้น มีใบหน้าเหมือนคนซอเลห์เหมือนคนดีน่าพูดคุยน่าคบด้วยน่าคบค้าสมาคม มีความสะอาด และการละหมาดจะทำให้เราเกิดความรักสามัคคีพี่น้องที่รักครับก็ขอฝากไว้นะในคุตบะห์วันนี้นะที่ผมมาเยี่ยมพี่น้องชาวบ้านสามช่องเหนือ มีความผิดพลาดประการใดก็ให้พี่น้องมาอับให้ด้วยอินชาอัลลอฮ์ในโอกาสต่อไปนะครับ เราคงจะได้พบกัน นะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้อามีนยาร็อบบัลอาลามีน อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วัลอัศริอินนัลอินซานะลาฟีคุสรอิลลัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาตวะตะวาศอบิลฮักวะตะวาศอบิศศอบร บารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม.